ครับทุกคน
พี่เต้ติ๊กเลยฮะ
เราไปกันที่เกาะลาสเทลกันนะ
ไปจุดจบเลยเหรอพี่
จัดไป
ใช่เลย เราไปหาโกดีโรเจอร์กัน
เดี๋ยวนี้จะไปหาสมบัติแบบวันพีซละ
แม่เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาซะจริง
ฟังอย่างเดียวนะ <laughs> หายง่วงดิ จากง่วง
มันคุยกับคนบนเครื่องบินด้วย คุยกับคน
พี่เต้เซนไฟเยอร์มาเอง
ทุกท่านอายุเท่าไหร่กันแล้วครับผม
เออ
12ครับ
แม่พอๆกันเลยนะ
<laughs>
ยังไงก็ฝากไปกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากน้องชาย
ผมดูพี่กินแตงโมตลอดเลยพี่ตอนนี้ผมเป็น FC พี่แล้ว
ดีมากน้องชาย อย่าไปตื่นเต้นเบอร์2เฮ้ย
เดี๋ยว
ว้าว
เบอร์3มันบอก
คนเป็นแสน
ว้าวอ่ะ เอ้าไอ้เฮียลมแม่งพิการไงวะ
มันคือลงหลายแท้
คนเยอะชิบหายทำไมคนเยอะจังพี่
พอดีว่าพี่เรียกตีนมาหาละ
ชิบหายแล้ว คนคือหลายแท้
โคตรหลายอ่ะ
ตีนแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องชาย
เดี๋ยว
โอ้ย
โอ้ย
โทษโทษโทษปืนลั่น
ไม่เป็นไร เราไม่ตายหรอก เราทีมสุดอมตะนะทุกคน
อยู่เลย
พิมพ์สุดอมตะพิมพ์สุดอมตะด้วย
มาแล้วพี่เต้กู
โอ้ยเย็ดแม่
พี่เต้กูอยู่ไหน
เต้อยู่ข้างบนพี่
นั่น
อ้าว อย่าขึ้นบันไดไปนะ
โอ้มันอยู่ข้างบนนะมันอยู่ข้างบนเหรอพี่เต้
ไม่ใช่ มันอยู่บ้าน8585
85
ระวังนะมาอาจจะขึ้นมาทางกูว่าแล้วไง กูพูดยังไม่ทันขาด
แม่งเลย
พาทีมซวยไปด้วยกัน sorry น้องพี่
ไม่เป็นไรครับ
เกือบตายไหมล่ะ
โอ้พี่เต้นี่เปิดตลอดแล้วนะ
พี่นะสายเปิด
เสียใจกับพี่เต้จริงๆเลยเนี่ย
เมื่อก่อนนะนักเลงมาเป็น20 30พี่ไปแค่5คนแหละน้อง
ใช่พี่เต้
แม่งเอ้ยเลือดก็ไม่เหลือมี
ไม่ทำไมตัวมันดูเตี้ยๆพอเลยนะเนี่ย
มันมีเลือดเลยวะ
แต่พวกเล่น
แม่ เห็นหน้าหนูแล้วอยากกินหอยยัง
เดี๋ยวพี่เต้
เอายาไหมเอายาไหม เบอร์2ถามเอ้ยเบอร์3ถาม
พี่โอเล่เขาถามพี่เอายาไหม
เอาครับเอา
เดี๋ยวมานะ
โอเคครับพี่เต้
เดี๋ยวเล่น 4v4 ก่อนไหมฝึกฝีมือก่อนพี่ไม่ได้เลยวะ
โอเคพี่ ให้มันเข้ามือก่อน
ใช่แล้ว
โอ้โห มันเล็งไว้แล้วไอ้สัตว์
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
แม่งอยู่ข้างบนเลยอย่าโผล่ไปดาดฟ้าเลยโดนแน่
ใจเย็นน้องชาย
มันเล็งไว้แล้วถ้าขึ้นบนดาดฟ้า
มันอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่มันเล็งไว้แล้ว ตาย เลือดก็ยิ่งไม่มีอยู่ โอ้ขอบใจมากไอ้น้อง ที่ให้พี่กินยาแก้ปวด thank you
อยู่มันอยู่ฝั่งไหนพี่อยู่สคูลหรือรอน
สกุล ระวังนะเสก
มันอยู่ข้างบนนี่พี่มันไม่เห็นผมอ่ะ
อันตรายชิบหายเลย
มีคนขว้างระเบิดเข้ามาเว้ยพี่ตึกผมมีคนขว้างระเบิดเข้ามา
เสกัน มันมาหาเราแล้ว
จากสครูอ่ะ
มันไปหาเบอร์3แล้ว
นั่น มึงก็ยิงไกลเหลือเกินเนาะ
อ๋อมันอยู่บ้าน หลังไอ้ ข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยแม่นชิปหายเลยเฮ้ยมันล็อก เฮ้ยมันล็อกเนี่ยมันยิงตะกี้แม่งยิงอัดกำแพง อัดกำแพงมารูเลยสปา เฮ้ยยังไม่ทันโผล่เลยนะเว้ย
มันกูว่าเลย เพื่อนยิง
เดี๋ยวลงไป
สองชั้นสองชั้นนะเบอร์สอง
สองชั้นฝั่งไหน
ฝั่งไหนฝั่ง
กะว่าจะไปชาร์จเมื่อกี้ว่าจะไปด้วยนะ วนเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเล่น4v4ให้มันเข้ามือก่อน มันสับสนไงเวลาพี่เล่น Minecraft แล้วมาเล่นแบบนี้แหละ